ทำสีโมเดลราคาถูกเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ติดต่อได้ในลิงก์ description นะครับ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเดี๋ยว สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่ในรายการ SUNPLA วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิว Iron Man Mark แปดสิบห้า จากค่าย Hasbro Marvel Legends กันนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นกล่องที่ทำออกมาใหม่นะครับ ย้อมแมวนะครับมาจากตัวนี้นะครับ อ่า เป็นกล่องของ Endgame นะครับ อันนี้เป็น เอ่อ เป็นตัวรีมาใหม่นะครับ ก็จะมีสีที่แตกต่างกับตัวเก่ามากขึ้นนะครับ วันนี้ครับผมก็จะมาให้ทุกคนดูนะครับว่า ตัวนี้กับตัวเก่าที่เขาผลิตมาเนี่ยแตกต่างกันอย่างไรนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เรามาดูกล่องกันก่อนนะครับ หน้ากล่องเนี่ยจะเห็นได้ว่าเป็นกล่องสีที่แตกต่างจากตัวที่แล้วนะครับ ตัวที่แล้วเนี่ยสีจะดูมืดมนกว่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะออกแนวแบบสีสว่างนะครับ เป็นสีฟ้า ตัวนี้นะครับ เห็นได้จากภายนอกเลยจะไม่มีถุงมือธานอส ไม่สิ ถุงมือนาโนกันเด็ดนะครับ ของโทนี่สตาร์คมาให้นะครับ จะมีแค่ตัว Iron Man อย่างเดียวเลยนะครับ มาดูทางด้านซ้ายของกล่องกันบ้างนะครับ ก็จะเป็นรูป Iron Man Mark แปดสิบห้า นะครับ ด้านหลังนะครับ นี่ก็จะมีเขียนข้อมูลของฟิกเกอร์ตัวนี้นะครับว่า มีความเป็นมาอย่างไรนะครับ อ่า ยังมีราคาติดเลยนะครับ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า บาทนะครับ ผมซื้อมาจากที่ โรบินสันนะครับ อีกด้านหนึงของกล่องนะครับ ก็จะเป็นรูป Iron Man เหมือนกันนะครับ โอเค ไม่รอช้า เดี๋ยวเราไปแกะกล่องกันเลยครับ เปิดกล่องมานะครับ ก็จะได้ตัวแบบนี้นะครับ ก็จะมีตัวของ Iron Man Part Effect มือและเท้านะครับ แล้วก็จะมีมือมาให้เปลี่ยนนะครับ เรามาแกะดูข้างในกันเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง เริ่มจากตัวก่อนนะครับ โอ้ my god เอาไม่ออก มันเอาออกมาจากไหนบ้าง แน่นมาก แน่นเหลือเกิน ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ Part Effect นะครับ นี่สี่ชิ้นนะ แล้วก็ส่วนของมือนะครับ อันนี้มีเทปอยู่ ลองแกะ เราก็ได้มาแล้วนะครับกับ Iron Man Mark แปดสิบห้า ของค่าย Marvel Legends นะครับ ตัวนี้นะครับมาจากภาค Avengers Endgame นะครับ
Mark แปดสิบห้า เนี่ยเป็นชุดสุดท้ายของโทนี่สตาร์คแล้วครับ เพราะว่าตอนท้ายของ Avengers Endgame เนี่ยโทนี่ได้เสียสละในการดีดนิ้วนะครับกำจัดศัตรูของธานอสให้หมดนะครับ เพื่อปกป้องทุกคน
And I am Iron Man.
มาดูท่ายืนของตัวนี้ปกติก่อนนะครับ ก็ถือว่าเป็น ตัวหนึ่งที่รูปร่างของฟิกเกอร์เนี่ยทำออกมาได้สวยดูดีเลยนะครับ คล้ายๆกับใน หนังเลยนะครับ ตัวนี้นะครับอย่างที่บอกเป็นตัวที่มีสีที่แตกต่างไปจากตัวก่อนนะครับ เป็นสีย้อมแมวนะ จะเห็นได้ว่าสีของตัวเกราะนะครับ สีแดงจะออกเป็นสีมุกๆนิดนึงนะครับ ที่ผมเห็นนะ อ่า ส่วนสีทองเนี่ยผมไม่รู้ว่าแตกต่างจากตัวก่อนไหมนะครับ เพราะผมก็ไม่มีตัวก่อนเหมือนกัน ตัวนี้เป็นตัว Marvel Legends ตัวแรกเลยนะที่ผมซื้อ มาลองเทียบความสูงกับ Iron Man ที่ผมมีตอนนี้นะครับ ด้านซ้ายสุดเนี่ยจะเป็น เอส เอฟ งานจีนนะครับ ที่ผมทำสีเอง Iron Man Mark แปดสิบห้า นะครับ อ่า ตัวก็จะเล็กสุดเลยนะ ตามที่เห็นในกล้อง ต่อมานะครับก็จะเป็นตัว Marvel Legends นะครับ ที่ผมรีวิวในคลิปนี้ ตัวสูงเนี่ยจาก Marvel Legends นะครับ นิดนึงนะครับ สักประมาณ สองถึงสาม เซนนะ อ่า อันนี้เป็นสเกลหนึ่งต่อสิบสองนะครับ เท่ากัน แต่ Marvel Legends นะครับ จะดูตัวใหญ่กว่า เอส เอฟ นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น ซี ดี Toy Iron Man Mark สี่สิบห้า นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นสเกลหนึ่งต่อสิบนะครับ ตัวก็จะสูงกว่า หนึ่งต่อสิบสอง แน่ๆนะครับ แต่ดูจากในรูปในภาพแล้วเนี่ย ความสูงของ Marvel Legends Mark แปดสิบห้า กับ แซด ดี Toy Mark สี่สิบห้า นะครับ ที่สเกลแตกต่างกันแต่ความสูงนะครับก็ไล่เลี่ยกันนะครับ สามารถเล่นด้วยกันได้นะครับ ยืนด้วยกันได้ แล้วก็ต่อมานะครับ ตัวใหญ่สุดของผมก็จะเป็น Iron Man Mark หก นะครับ ของค่าย e-model เป็นพลาสติกคิดประกอบนะครับ ต้องตัดแผงแล้วมาประกอบเองนะครับ อ่า ตัวนี้ก็ถือว่าสวยเลยนะ เห็นความแตกต่างนะครับว่าสีของตัว Marvel Legends เนี่ยจะดูแตกต่างจากทุกตัวนะครับ เพราะว่าผมไม่รู้ว่า Hasbro เขางกสีหรืออะไรนะครับ ทำไมสีถึงได้ดู เอ่อ ต่างจากในหนังนะครับ เพราะว่าในหนังเนี่ยก็สีจะเป็นสีดูเมทัลลิกนะครับ แต่ว่า Hasbro ที่ทำมานะ จะเป็นสีออกแนวแดงเลือดหมูนะครับ จะดูไม่ค่อยเหมือนในหนังเท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นข้อเสียของตัวนี้ครับ ถึงแม้ว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่สี สวยกว่าตัวก่อนแล้วนะครับ แต่ก็ยังจะใช้สีแดงมุกไม่ใช่สีเมทัลลิกนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมนะ ต่อไปเรามาดูทางด้านของจุดขยับของตัวนี้กันบ้างนะครับ ตัวนี้ครับก็จะเป็นจุดขยับแบบเบสิกของ Marvel Legends ปกติเลยนะครับ ก็จะสามารถขยับหัวได้ จริงๆก็หมุนได้รอบนะ แบบนี้นะครับ เงยหน้านะครับ เงยได้ ประมาณนี้ หัวลงนะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ส่วนของแขนนะครับ แขนเนี่ยหมุนได้ ข้อต่อนะครับจะเป็นแบบแบบเขาเรียกว่าไง กึกกึกอะ กึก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 แบบนี้นะ นี่จะเป็นแบบสเต็ปนะครับ โอเค กางแขนนะครับก็ได้สุดๆประมาณนี้ครับ ข้อศอกนะครับก็หมุนได้รอบนะครับ ข้อแขนนะครับเป็น double joint นะครับ ก็จะมีจอยสองจอยนะเขาเรียก double joint นะครับ นี่ประมาณนี้ ต่อมาไปช่วงลำตัวนะครับ ลำตัวเนี่ยก็จะขยับได้เงยขึ้นนะครับ ได้ก็เยอะอยู่นะ อ่า งอลงครับ ไม่ได้เยอะนะครับ เพราะว่าค่อนข้างจะติดนะครับ ติดตรงพุงตรงนี้นะครับ บิดเอวซ้ายขวานะครับ ได้ประมาณนี้ครับ ขานะครับ ขาก็เอ่อช่วงเอวนี่หมดแล้วนะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันจะไม่มีผ่ามาให้นะครับ ก็จะขยับเอวแบบตัวอื่นไม่ได้นะ ขานะครับก็ยกสูงได้ประมาณนี้นะ ไม่เยอะเท่าไหร่ ไปขาหลังครับ ไม่ได้เลยนะ เพราะว่าติดก้นนะ กางขาออกครับ ได้สุดประมาณนี้ครับ ตรงนี้นะครับจะมีรอยต่ออยู่นะครับ สามารถหมุนได้โดยรอบเลยนะครับ อ่า นี่ก็จะเป็นจุดขยับแบบว่าพื้นฐานเลย Marvel Legends นะ ก็จะมีแบบตรงปากมาให้ ขานะครับก็เป็น double joint เหมือนกัน ขยับได้แบบสุดๆประมาณนี้นะครับ ข้อเท้านะครับ ขึ้นลงได้ประมาณนี้ครับ ปิดซ้ายขวาไม่ได้นะครับ หมุนไม่ได้นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับจุดขยับ Marvel Legend Iron Man Mark แปดสิบห้า นะครับ
พูดถึงตรงนี้นะครับ ก็ไม่บอกข้อเสียก็กระไรอยู่นะ ก็จะมีในส่วนของสีเลอะตรงไหล่นะครับ ที่เป็นสีเหลืองๆทองๆนะครับ เป็นสีเลอะของตัวนี้ แล้วก็มีตรงหน้ากากของ Iron Man ด้วยนะครับ มีสีทองเลอะเกินสีแดงนิดหน่อย สรุปนะครับ ตัวนี้ครับผมให้คะแนนไปที่ เจ็ดเต็มสิบ คะแนนครับผม หัก สอง คะแนนในเรื่องสี แล้วก็ หนึ่ง คะแนนในเรื่องของจุดขยับที่จำกัดนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าระยะเวลานานๆเนี่ย Marvel Legends นะครับ ผมขอการันตีเลยว่าไม่หลวมแน่นอนครับ เพราะว่าวัสดุเนี่ยเป็นยาง แล้วก็มีความแข็งแรงมากนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ